รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำพิธีมอบเครื่องมือประกอบอาชีพสำหรับใช้ทำขนมไทยและขนมอบเบเกอรี่ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 32 ชุดจากโครงการจ้างงานเร่งด่วนและพัฒนาทักษะฝีมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพแก่ประชาชนพร้อมมอบเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหนามแดงค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานางฐิติมาฉายแสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมอาชีพเสริมสาขาการทำขนมไทยและขนมอบเบเกอรี่ตามโครงการจ้างงานเร่งด่วนและพัฒนาทักษะฝีมือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพแก่ประชาชนผู้ประสบภัยธรรมชาติประจำปีงบประมาณ 2555 ร่วมด้วยนายธนพลสร้อยทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแดงนางทิพาพันธ์ไทยมีรองผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้เข้ารับการอบรมและผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหนามแดงร่วมให้การต้อนรับโดยในพิธีนางฐิติมาฉายแสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานมอบอุปกรณ์และเครื่องมือประกอบอาชีพสำหรับทำขนมไทยและขนมอบเบเกอรี่ให้กับผู้เข้ารับการอบรมชุดละ 16 คนจำนวน 2 ชุดรวม 32 คนจากนั้นประธานในพิธีได้ทำการมอบเงินช่วยเหลือพร้อมยาสามัญประจำบ้านให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลหนามแดงจำนวน 32 คนที่ได้ประสานงานมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำเงินจำนวนดังกล่าวมามอบให้กับผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ก่อนจะร่วมการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกทางด้านของผู้เข้ารับการอบรมได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีที่พวกตนได้มีโอกาสเรียนรู้พร้อมต่อยอดเมื่อตนเองเรียนจบสามารถนำสินค้าที่ผลิตได้นำไปขายในโรงเรียนหรือตามตลาดต่างๆถ้าไม่มีโครงการนี้เกิดขึ้นพวกตนเองอาจจะไม่มีรายได้เสริมถือเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ทำให้มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดอาจารย์สอนเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเขาอาจารย์เขามอบเตาอบมอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีต่อยอดคืออาจจะเอาไปทำขายตามตลาดได้ตามโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทำหลายอย่าง ค่ะขอบคุณคือที่ว่าถ้าเกิดถ้าไม่มีโครงการมาพวกหนูก็จะไม่มีเหมือนกับรายได้เสริม เพราะว่าเป็นแม่บ้านจะอยู่บ้านเฉยๆอะค่ะ
ส่วนทางด้านนางฐิติมาฉายแสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าโครงการฝึกอาชีพที่ตนได้ประสานงานในเรื่องงบประมาณมาจากกระทรวงแรงงานก่อนจะประสานไปยังศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรานำเจ้าหน้าที่มาฝึกสอนให้กับประชาชนซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการหรือมาตรการสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวฉะเชิงเทราที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา สำหรับโครงการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาชีพให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัย อีกทั้งยังเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อชุมชน สร้างความสามัคคีภายในชุมชน ทำให้ประชาชนมีรายได้เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน และได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพทางเลือกใหม่ๆ ให้สามารถประกอบอาชีพอิสระตามความสนใจตามความถนัด อีกทั้งยังสามารถขอรับเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของรัฐบาล เพื่อต่อยอดในการประกอบอาชีพ เปลี่ยนจากอาชีพเสริมเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัว โดยในระยะยาวตนเองจะจัดให้มีการแข่งขัน พร้อมทำการประกวดการทำขนมจากกลุ่มต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตำบลและผลิตภัณฑ์ต่อไป
ค่ะวันนี้ก็มาอยู่ที่อบต.หนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะวันนี้ก็มาจัดงานของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานของจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นก็คือการนำโครงการดีๆนะคะฝึกอาชีพเสริมมาให้กับพี่น้องประชาชนที่นี่เขาก็สนใจที่จะเรียนขนมไทยค่ะแล้วก็ขนมอบเบเกอรี่ซึ่งมีถึง2กลุ่มด้วยกันพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็พึงพอใจมากนะคะเนื่องจากทั้งได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ เครื่องมือประกอบอาชีพหลังจากที่เขาจบหลักสูตรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เขาจะต่อยอดในการที่เขาจะทำมาหากินต่อไปนะคะแล้วก็ดิฉันเชิญชวนให้เขาเตรียมตัวไว้สำหรับที่อาจจะมีการประกวดกันต่อไปแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตำบลหรือว่ากลุ่มของเขาต่อไปนะคะในขณะเดียวกันกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็นำเงินมามอบให้กับผู้ยากไร้ด้วยเช่นเดียวกันดิฉันก็ขอร้องให้ทาง ผู้ที่เรียนเนี่ยนะคะเขาไปหาผู้ยากไร้มาในนามของเขานะคะมาร่วมกันในวันนี้ก็เลยมีการมอบให้คนละ 1,000 บาทด้วยเพราะฉะนั้นในวันนี้โครงการทั้งหมดจึงเป็นโครงการที่ดิฉันไปประสานงานมาจากหน่วยราชการซึ่งถือว่าเป็นโครงการดีๆที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนได้มีความสุขกันต่อไปค่ะ